สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะประเด็นกับดิฉันเยาวลักษณ์กรรณิกาค่ะ วันนี้เราพบกันเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทาง MetroTV โทรทัศน์มหานครค่ะ วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะไปเจาะลึกเรื่องราวประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอย่างเจาะลึกและก็เข้าถึงรอบด้าน พร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญที่จะตอบทุกข้อสงสัยค่ะ วันนี้เราว่ากันด้วยเรื่องของกีฬานั่นเองค่ะ สืบเนื่องมาจากว่าทางกรุงเทพมหานครนะคะได้มีการแข่งขันเยาวชนค่ะเป็นตัวแทนกรุงเทพมหานครและตัวแทนประเทศไทยค่ะไปแข่งขันกีฬาที่มีชื่อว่าศึกสตูเชอร์คัพนั่นเองค่ะการแข่งขันกีฬาประเภทนี้เป็นกีฬาประเภทอะไรแล้วดำเนินการมาแล้วกี่ปีนะคะปีนี้ได้ตัวแทนของกรุงเทพและประเทศไทยไปแล้วจำนวนมากน้อยขนาดไหนมาร่วมพูดคุยนะคะเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมสู้ศึกสตูเชอร์คัพปี สองพันสิบหก ค่ะร่วมพูดคุยกับทางท่านรองผู้อำนวยการสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครท่านชนัญญาจาดชนบทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนถามท่านก่อนเลยสำหรับโครงการนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินนะคะบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำกับโครงการศึกสตูเชอร์คัพนะคะอยากให้ท่านเล่าถึงที่มาค่ะมันคืออะไรคะ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอเรียนนิดนึงนะคะ ว่าการเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลนานาชาตินะคะฟุตบอลเยาวชนนานาชาติ
อืม
สตูเชอร์คัพเนี่ย เอ่อ เราจัดที่ประเทศราชอาณาจักรสวีเดน
อืม
นะคะ เป็น เป็นการแข่งขันโดยได้รับคำเชิญจากทางท่านประธาน เขาจะเป็นสโมสรของเขานะคะเป็นประธานการจัดงานฟุตบอลเยาวชนนานาชาติของสตูเชอร์คัพเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
เชิญกรุงเทพมหานครเข้าร่วมการแข่งขันตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ
อืม
แล้วเราก็ส่งนักกีฬาของเราเนี่ยเข้าร่วมกันการแข่งขันเนี่ยต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งการที่เราตอบ ตอบรับเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยก็เนื่องจากว่า กรุงเทพมหานครเองก็มีนโยบายนะคะ โดยเฉพาะนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ยท่านก็ มุ่งเน้นในเรื่องการอยากจะให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานครแห่งการเรียนรู้ แล้วก็เป็นมหานครแห่งโอกาสของทุกๆคน
อืม
เพราะฉะนั้นกีฬาก็เป็นนอกจากจะให้ความรู้ในในห้องเรียนแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้เด็กๆได้มีประสบการณ์นะคะ
อืม
มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องศิลปะดนตรีวัฒนธรรม และกีฬาก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
นะคะ เพราะว่ากีฬาเนี่ยก็เป็น สิ่งเป็นส่วนที่จะสร้างสร้างคนให้เป็นหรือสร้างเด็กสร้างเยาวชนเนี่ยให้เป็นคนที่มีระเบียบวินัย
อืม
นะคะ มีการ ลงไป รู้จักการแข่งขันใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ รู้แพ้รู้ชนะ
ค่ะ
รู้จักความรักความสามัคคี เพราะว่าโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลจะเป็นกีฬาที่เราต้องทำงานเป็นทีม
อืม
นะคะ มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากจะสร้างเยาวชนของกรุงเทพมหานครเนี่ยให้เป็นเด็กที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ค่ะ
พอได้รับคำเชิญมาจึงตอบตกลงในทันทีนะคะก็การแข่งขัน
ค่ะ
สตูเชอร์คัพ นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ที่ประเทศไทยกรุงเทพมหานครเข้าร่วมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการแข่งขันนี้ก็คือการแข่งขันฟุตบอลนานาชาติ คุณผู้ชมคะ การแข่งขันนี้ใหญ่มากๆค่ะ ก็คือเป็นการรวมของยุโรปเหนือ แล้วก็มีการแข่งขันเนี่ยจากนานาประเทศ เขาบอกทุกๆปีเพิ่มขึ้นทุกปีเลย
ค่ะ
แต่ที่น่าภาคภูมิใจคือโซนเอเชียมีเพียงแค่สามประเทศเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมีไทยนะคะ อินเดีย แล้วก็มองโกเลียค่ะ
ค่ะ
นั่นคือความภาคภูมิใจนะคะ ที่เราได้เป็นหนึ่งในการแข่งขันฟุตบอลนานาชาตินะคะ
ค่ะ
ระดับโลกขนาดนี้นะคะ สำหรับเด็กๆเยาวชน มาพูดถึงการจัดประเภทการแข่งขันกันบ้างค่ะ
ค่ะ
เขาแบ่งการแข่งขันนี้ออกเป็นประเภทยังไงบ้างคะท่าน
ในในส่วนของกรุงเทพมหานครที่ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยนะคะ เรา ในปีนี้ก็จะส่งไปสาม สามรุ่นนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเอ่อสิบสองปี
ค่ะ
หญิงนะคะ แล้วก็สิบสองปีชาย สิบสองสองปีหญิงนี่หนึ่งทีม
อืม
สิบสองปีชายหนึ่งทีม
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
สิบห้าปีหญิงอีกหนึ่งทีม
อืม
คราวนี้เราเราจัดเต็มที่
อ๋อ
นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็แล้วแต่บางบางปี อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราส่งไปแค่สิบห้าปี รุ่นสิบห้าปีหญิงนะคะ แค่ทีมเดียว
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็น่าภาคภูมิใจที่ว่าปีที่แล้วเราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ กลับมา
รุ่น สิบห้า ปีหญิงอืม
ค่ะ แล้วก็เด็กนักเรียนของเรานะคะ ก็ได้รับเป็นนักกีฬายอดเยี่ยม
ค่ะ
ของของการแข่งขันใน เป็นนักเรียนนะคะ เด็กหญิงชนพิชาหอมใสจากโรงเรียนวัดทองสำริดสำนักงานเขตมีนบุรี ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประเภทประเภทหญิง
ค่ะ อืม
นะคะ ทีมอายุ สิบห้า ปีค่ะ
เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
เมื่อปีที่ผ่านมาก็สร้างความภาคภูมิใจดังนั้นปีนี้นอกจากจะส่งประเภททีมหญิงอายุ
ค่ะ
สิบห้า ปีแล้ว ยังมีประเภททีมหญิงอายุ สิบสอง ปีและก็ประเภททีมชายอายุ
ค่ะ
สิบสอง ปีเข้าร่วมด้วย
ค่ะ
ก็ง่ายๆก็คือปีนี้ สาม ทีมเลย
ค่ะสิบทีสามทีมแล้วก็กะว่าจะเอ่อคว้าให้ได้หมดเลย
สามทีมสาม คว้าให้ได้
<laughs> ก็คาดหวังนะคะ
<laughs> โอ้ ค่ะ เมื่อตั้งเป้าขนาดนี้แล้วเตรียมตัวยังไงบ้างคะสำหรับปีนี้
การการเตรียมเตรียมตัวนะคะ เราก็เริ่มตั้งแต่การคัดเลือก
ค่ะ อืม
เอ่อเด็กที่จะเข้ามา เอ่อแข่งขันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยมีการแข่งขันกีฬาต่างๆมากมาย แล้วเราก็มีโอกาสได้คัดคัดตัวนะเอ่อมีโอกาสได้คัดตัวเด็กๆเนี่ยมาก เรามีการแข่งขันทั้งกีฬาช้างน้อยเกม
ค่ะ อืม
นะคะ ซึ่งก็แข่งกันมาทุกปี
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเราต้องแข่งขันในระดับประเทศกับเอ่อองค์กรส่วนท้องถิ่นต่างๆซึ่งอันนี้เราก็จะหมายตาไว้แล้วล่ะ
อืม
มีการคัดเลือก แล้วเด็กเขาก็พอถึงห้วงเวลานะคะ เด็กเขาก็จะมาสมัคร
อืม
เข้าเข้าเข้าร่วมกันแข่งขันเพื่อจะคัดตัวนะคะ ในในปีนี้นะคะมีเด็กมาแข่งขันเพื่อจะคัดตัวทั้งหมดเนี่ยนะคะ
อืม
ประมาณ สองร้อย กว่าคน
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ค่ะสองร้อย กว่าคนก็ได้
ค่ะ
แบ่งเป็นเอ่อรุ่น สิบสอง ปีชายนะคะ ก็มาสมัครถึง
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน
ค่ะ
แล้วก็หญิง สิบสอง ปีมาสมัคร สี่สิบเอ็ด คน
อืม
แล้วก็มีฟุตบอลรุ่น สิบห้า ปีหญิงมาสมัครทั้งหมด หกสิบหก คน
ค่ะ
นะคะ
ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยใช้เพียงแค่ สิบสอง คนเท่านั้น
เออทีมฟุตบอลรุ่นอายุ สิบสอง นี้ใช้ทีม เจ็ด คน
อ๋อ เจ็ดคน
ค่ะแต่เราก็มีนักกีฬาสำรองติดไปด้วย
อืม
นะคะ ส่วนรุ่น สิบห้า ปีนี้ สิบเอ็ด คน
ค่ะ
ค่ะ
จำนวนน้องๆที่สนใจในปีนี้มากกว่าปีที่แล้วไหมคะ
มากกว่าค่ะ เพิ่มขึ้นทุกปี
มากกว่า อ๋อ
นะคะ เพราะว่าเขาก็จะได้เห็นพี่ๆที่ไปแข่งขันเนี่ยนะคะ แล้วก็กลับมาเราก็จะมีการจัดเลี้ยงมีการต้อนรับ
ค่ะ
แล้วก็มีการให้ให้โอกาสเด็กๆพวกนี้ก็ไปสอนรุ่นรุ่นน้องต่อๆไป
อืม
เหมือนกับเด็กที่ผ่านมาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยนะคะ จนถึงปัจจุบันซึ่งเขาได้รับรางวัล บางส่วนก็ประสบความสำเร็จได้ไปติดทีมชาติก็มีนะคะ ได้ไปเข้าสโมสรของเอ่อดังๆของในเมืองไทยนะคะหรือบางคนก็ได้โควต้าได้ที่จะไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะคะ
อืม อืม
แล้วเด็กพวกนี้ก็จะกลับมามาเป็นโค้ชนะคะ หรือมาเป็น
อืม พี่เลี้ยง <chuckles>
กำลังใจเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆที่ที่แข่ง เพราะฉะนั้นในแต่ละปีก็จะมีเด็กๆเนี่ยเข้ามาร่วม
สมัครมากขึ้น
สมัครมากขึ้นค่ะ
เพราะว่าเห็นพี่ๆเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นต้นแบบที่ดี
ค่ะ
ก็เลยอยากจะเป็นแบบพี่ๆดังนั้นตัวเลขก็เลยเพิ่มมากขึ้นทุกปีเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พูดถึงขั้นตอนในการคัดเลือกบ้างค่ะ
ค่ะ
มีขั้นตอนยังไงคะ เพราะว่ามันก็แบ่งออกเป็นทั้งทีมชายทีมหญิง และแน่นอนหญิง ความแข็งแกร่งในเรื่องของสมรรถภาพร่างกายมันก็อาจจะไม่เหมือน
ค่ะ
เด็กๆผู้ชาย มีการคัดคัดเลือกยังไงคะ
การการคัดเลือกนี่เราจะแบ่งเป็นสองภาคนะคะ
ค่ะ
ภาคภาคแรกเนี่ยก็จะฝึกเอ่อทดสอบนะคะ ทดสอบด้านทักษะของการเล่นฟุตบอล
อืม
อันนี้เราจะมีคะแนนร้อยคะแนน
โอ
นะคะ
้
อันนี้ก็จะตั้งแต่การเลี้ยงลูกเดาะบอลนะคะ การควบคุมลูกบอล
คือต้องมีพื้นฐานก่อน
ว่า อ่าต้องมีพื้นฐานจะทำไงนะคะ
อืม
แล้วก็ฝึกยิงประตู
อืม
อ่าเพื่อจะได้คัดตัวแล้วก็ ดูว่าเขาควรจะอยู่ในตำแหน่งไหน
ค่ะ
นะคะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อดีกว่าค่ะเดี๋ยวเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ว่าขั้นตอนการคัดเลือกเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือต้องมีพื้นฐานและ
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจคือเด็กผู้หญิงนี่จะมีพื้นฐานฟุตบอลได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อในช่วงหน้าพักกันครู่เดียวค่ะ
ค่ะ